ความเรียบง่ายของมิติที่ห้า การเดินทางที่น่าดึงดูดใจผ่านจักรวาล ในโลกที่ซ่อนอยู่เหนือสิ่งที่เราเห็นตามปกติมีสถานที่พิเศษแห่งหนึ่งที่เรียกว่ามิติที่ห้า ในมิติที่ห้าความจริงนั้นขัดแย้งกับการรับรู้ตามปกติของเราและกฎของฟิสิกส์ก็มีความหมายใหม่ทั้งหมดที่นี่ปรากฏการณ์ที่ยากจะจินตนาการและความเป็นไปได้ที่ไม่อาจจินตนาการได้รอคอยผู้ที่กล้าที่จะสำรวจความลึกลับอันลึกซึ้งนี้ แต่มิติแห่งนี้ไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ในตัวเราแล้วเราลืมมันไปเพราะเราติดอยู่กับโลกภายนอกและสิ่งที่คนอื่นคิด อัตตาของเราก็เหมือนกับตัวตนปลอมที่เราสร้างขึ้นเพราะเราต้องการรู้สึกพิเศษเพื่อสัมผัสมิติที่ห้าเราต้องละทิ้งตัวตนปลอมนี้และยอมรับตัวเองตามที่เราเป็นจริงๆโดยไม่แสร้งทำเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ จิตใจของเรามองหาสิ่งที่น่าตื่นเต้นเสมอและละเลยสิ่งเรียบง่ายแต่การจะไปถึงมิติที่ห้าได้นั้นเราจะต้องชื่นชมกับสิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิตและมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง ในการไปถึงมิติที่ห้าเราต้องปลดปล่อยตัวเองจากความทะเยอทะยานที่มากเกินไปและต้องการเป็นคนพิเศษสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่มีความสุขและเราต้องปล่อยมันไป ลองจินตนาการถึงผืนผ้าทอที่สวยงามซึ่งทำจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในผืนผ้าที่สลับซับซ้อนนี้ซ่อนแก่นแท้ของมิติที่ห้าซึ่งเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเข้าใจตัวเองและโลกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อเริ่มต้นการเดินทางนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป ชีวิตก็เหมือนการเต้นรำและคุณไม่ใช่แค่ผู้แสดงเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ควบคุมดนตรีของคุณเองด้วยดังนั้นจงโอบรับการเดินทางนี้ตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณได้ยินมาและค้นหาความจริงที่อยู่ในตัวคุณ คุณมีกุญแจที่จะไขความลับของมิติที่ห้าได้มันไม่ใช่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นการมองเห็นเวทมนต์ภายในตัวคุณคุณสามารถปลดปล่อยตัวเองจากภาพลวงตาและสำรวจวิธีใหม่ในการมองโลก ในการผจญภัยครั้งนี้คุณจะค้นพบความเป็นไปได้อันน่าทึ่งและทิ้งภาพลวงตาและกลายเป็นผีเสื้อที่พร้อมจะบินเข้าสู่ดินแดนแห่งปัญญา ขณะที่เราออกเดินทางในจักรวาลนี้ขอให้เราสำรวจสิ่งที่ไม่รู้ด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและไตร่ตรองถึงความลึกลับอันล้ำลึกที่รอคอยอยู่ในมิติที่ห้าซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของเราและทำความเข้าใจความจริงที่ลึกซึ้งกว่าของจักรวาล มิติพิเศษนี้สถิตอยู่ในตัวเราแต่ละคนเป็นแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเราเพื่อเปิดเผยความมหัศจรรย์ของมันเราสามารถเข้าร่วมการทำสมาธิโดยเฉพาะการมีสติซึ่งช่วยให้เรามีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ในขณะนั้น มิติที่ห้ารอคอยการมาถึงของคุณอย่างใจจดใจจ่อโอบรับตัวตนที่แท้จริงของคุณเพราะคำตอบที่คุณแสวงหาไม่ได้มาจากความยิ่งใหญ่แต่มาจากการทนุถนอมความเรียบง่ายของตัวคุณ เส้นทางสู่มิติที่ห้าอันลึกลับไม่ใช่การแสวงหาจากภายนอกแต่เป็นการเดินทางภายในเพื่อค้นพบตัวเองและการมีสติเมื่อเราโอบรับตัวตนที่แท้จริงของเราและเจาะลึกเข้าไปในอาณาจักรของการทำสมาธิเราจะค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราผ่านเลนส์แห่งความเป็นเช่นนี้เราจะมองเห็นความจริงที่แตกต่างออกไปปราศจากภาพลวงตาของจิตใจ มิติที่ห้าคือสถานที่ที่สิ่งธรรมดาให้ทางแก่สิ่งที่พิเศษและความสุขจะข้ามผ่านขอบเขตของชีวิตประจำวันการผจญภัยภายในนี้พาเราไปสู่การแตะเข้าไปในแหล่งกักเก็บแห่งจิตสำนึกของจักรวาลอันกว้างใหญ่สร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง การเดินทางสู่มิติที่ห้าเปรียบเสมือนการค้นพบการเต้นรำของดวงดาวที่ซ่อนอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นการเดินทางที่น่าหลงใหลและมหัศจรรย์ที่เผยให้เห็นถึงความงามของความเรียบง่ายและแก่นแท้ของธรรมชาติที่แท้จริงของเราการพิจารณาและสำรวจตนเองช่วยให้เราค้นพบสมบัติล้ำค่าของอาณาจักรอันพิเศษนี้และทำให้เราเข้าใจและเติมเต็มภายในอย่างลึกซึ้ง ขณะที่เรายังคงออกเดินทางสู่การเดินทางภายในนี้เราจะเปิดตัวเองสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งความจริงความงามและความรักมาบรรจบกันอย่างกลมกลืนการเดินทางอันน่าอัศจรรย์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่ากุญแจสู่มิติที่ห้านั้นอยู่ภายในตัวเราและรอให้เราไขด้วยการเลือกอย่างมีสติสัมปชัญญะของเราที่จะยอมรับความจริงแท้และความมีสติสัมปชัญญะ ดังนั้นเราควรรับฟังเสียงเรียกร้องให้เรากล้าเสี่ยงเข้าไปภายในโดยได้รับคำแนะนำจากภูมิปัญญาของจักรวาลที่ส่องแสงสว่างให้กับการเดินทางทางปรัชญาเมื่ออยู่ในอ้อมอกของมิติที่ห้านี้เราไม่เพียงแต่จะเข้าใจตัวเองอย่างประณีตเท่านั้นแต่ยังพบความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับผืนผ้าใบแห่งจักรวาลแห่งการดำรงอยู่ซึ่งเกี่ยวพันกับเวทมนต์ที่อยู่ในตัวเราแต่ละคนอีกด้วย การอธิบายมิติที่ห้าด้วยคำพูดในชีวิตประจำวันนั้นพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเรื่องท้าทายเนื่องจากไม่ใช่สิ่งภายนอกที่เราสามารถพบเจอได้ในโลกแต่เป็นการเปิดเผยอันน่าประหลาดใจที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเราเอง จิตใจของเรามักจะสร้างภาพลวงตาขึ้นทำให้เกิดโลกที่อาจไม่สะท้อนความเป็นจริงแต่เมื่อเราสงบสติอารมณ์ลงสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเรามองเห็นความจริงอีกแบบหนึ่งนั่นคืออาณาจักรแห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่นี่เราพบกับความจริงอันบริสุทธิ์ของสรรพสิ่งปราศจากความสับสนและสิ่งรบกวน ภายในมิติที่ห้าเราพบกับการผสมผสานอันทรงพลังของความจริงความงามและความรักซึ่งเป็นการผสมผสานอย่างกลมกลืนของพลังงานจักรวาลเป็นสถานที่แห่งความสุขที่ล้ำลึกซึ่งเหนือกว่าประสบการณ์ในแต่ละวันของเราที่นี่เรารู้สึกเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือจิตสำนึกของจักรวาล การเดินทางครั้งนี้เชื้อเชิญให้เราสำรวจตัวตนภายในของเราและไขปริศนาของมิติที่ห้าเมื่อเราก้าวเข้าไปข้างในเราจะเปิดเผยสมบัติของความจริงความงามความรักความสุขและความเข้าใจอันล้ำลึก ดังนั้นเรามาเริ่มต้นการแสวงหาภายในนี้และค้นพบมนต์เสน่ห์ที่อยู่ในตัวเราเองกันเถอะในการเดินทางครั้งนี้เราจะค้นพบกุญแจที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของเราและเชื่อมต่อกับสิ่งมหัศจรรย์ไร้ขอบเขตของจักรวาล เรารักคุณสุดหัวใจ เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาร์ โอ ออโรราเร เอกอัครราชทูตของสหพันธ์กาแล็กซี่